สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮดพบกับผมในเกม WarRobot ครับผมคลิปนี้บอกได้เลยว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับมีข่าวออกมาแล้วนะครับชัดเจนแล้วก็ยืนยันแน่นอนนะครับว่าเกม WarRobot นั้นนะครับจะมีสกุลเงินเข้ามาใหม่คือ Imolium ครับ Imolium นั้นเอาไว้ทำอะไรนะครับ นั่นคือเรื่องแรกเรื่องที่สองครับเรื่องของยันแม่นะที่มีประเด็นเรื่องป้อมปืนครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันลึกนิดนึงนะสำหรับตัวนี้ครับเพราะว่ามัน เป็นสิ่งจำเป็นครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมนะครับผมมีผลกระทบแน่นอนครับเริ่มต้นนะครับประเด็นแรกเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของสกุลเงินใหม่ Imolium ครับ Imolium นั้นนะครับผมเป็นสกุลเงินใหม่นะครับผมขึ้นภาพให้ดูตรงนี้นะนะครับด้วยเลยนะครับสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆคงเคยเห็นแล้วนะครับผมอาจจะเห็นแล้วหรือยังก็ดูได้เลยฮะ เป็นสกุลเงินใหม่ที่ใช้นะครับผมในการอัปเกรดข้ามขั้นของคนขับครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะ นะครับดูเลยฮะก็คือว่าจะอธิบายไปพร้อมกันเลยนะนะครับหลังจากที่เห็น Imolium นะคนขับเนี้ยก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเลื่อนจอมานิดนึงนะครับขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะจะได้ไม่เกะกะนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยก็คือคนขับนะครับของเรานั้นนะครับเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็คือคนขับของเรานั้นนะครับ จะใช้นะครับผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าเออ นะครับคนขับของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นการข้ามขั้นหรือการอัปเกรดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นทองนะครับผมนี่ก็จะเป็นการใช้ทองทั้งหมดนะครับซึ่งต่อไปครับการอัปเกรดข้ามขั้น นะครับเมื่อเพื่อนๆอัปเกรดขั้นมาจนถึงต้องข้ามขั้นแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือเลเวลสุดนะครับอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับเป็นเจ้า เอ่อ ตรงนี้ดีกว่าครับเป็นงูดีกว่านะครับผมนี่นะครับ เราจะทำการอัปเกรดเลื่อนขั้นตรงนี้ครับเนี่ย นะครับปกติเนี่ยเราจะต้องใช้ทองครับแต่ต่อไปนะครับเราจะใช้ทองไม่ได้แล้วนะก็จะต้องใช้สกุลเงินใหม่ก็คือเจ้า เอ่อ เอโมเลียมเออเมโมเมโมเลียม เมโมเลียมนะครับผม เอ็ม อี นะครับผมเมโมเลียม นะถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยนะครับก็คือต้องใช้เมโมเลียมนะครับในการเลื่อนขั้นครับ นั่นก็คือมันต้องซื้อครับผมนะเมโมเลียมเนี่ยต้องนอกจากทำกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ต้องซื้อนะซึ่งกิจกรรมนั้นบอกได้เลยว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับซื้อก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับซึ่งจะทำให้นะครับมีผลอะไรนะครับ มันจะต้องมีการผสมผสานครับผมก็คือคนขับเนี่ยกลายเป็นว่านะครับ จะต้องใช้ทองอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราใช้ทองในการอัปเกรดนะครับเลเวลหนึ่งถึงสิบเนี่ยเนี่ยหนึ่งถึงสิบเนี่ยขั้นเนี่ยเล็กๆเนี่ยด้านในเนี่ยใช้ทองนะครับแต่พอถึงเวลาที่เราจะเพิ่มยศนะครับเพิ่ม skill เราต้องใช้เมโมเรียมครับในการทำนะซึ่งบอกได้เลยว่ามันจะทำให้สายฟรีนะครับ ถูกสกัดกั้นอย่างหนักเลยนะต่อให้เพื่อนๆมีทองเยอะขนาดไหนครับต่อไปในอนาคตนะมีทองเยอะขนาดไหนเพื่อนๆก็จะต้องติดขั้นครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เมมโมเรียมในการข้ามขั้นนั่นเองฮะ สายฟรีลำบากครับสายเติมเป็นยังไงฮะสายเติมครับแทนที่จะต้องเติมทองอย่างเดียวครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่า ต้องมาเติมเมมโมเรียมเพิ่มครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นข้ามขั้นนะ แล้วมันก็จะเป็นการแบ่งแยกครับกันอย่างชัดเจนเลยว่า สายฟรีคนไหนสายเติมคนไหนครับ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่มีผลกระทบสำหรับผมเนี่ยบอกได้เลยว่ามีผลกระทบมากๆตัวผมเองนะครับเป็น creator อาจจะได้เมมโมเรียมฟรีบ้างนะครับ จี เอ็ม ส่งให้บ้างเปิดสมุดให้บ้างอะไรบ้างนะครับก็พออยู่ได้แต่สำหรับเพื่อนๆเนี่ยต้องเตรียมรับมือไว้เลยประเด็นต่อไปครับพอมีสกุลเงินใหม่เข้ามาแล้วก็มีบอกอีกว่าทองนั้นนะครับผม จะไม่มีขายในข้อเสนอนั่นก็คือตัวนี้ครับเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาบอกขายเนี่ยทรัพยากรพวกนี้ต่อไปนะครับจะไม่มีทองเข้ามาขายนะครับผมเออ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ คือ มันไม่ใช่แบบว่ามันจะไม่เปิดขายแต่จะไม่เปิดลดราคาแต่จะมีการทำให้กิจกรรมต่างๆครับนะกิจกรรมต่างๆที่เราทำเนี่ยเราไปดูได้เลยนะกิจกรรมต่างๆที่เราทำเนี่ยรายวันนะครับผมที่เราได้ทองเนี่ย นะครับเนี่ยโบนงโบนัสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มีการได้ทอง นะครับเนี่ยแบบเนี้ย มันจะเป็นการเขาจะเพิ่มมูลค่าให้ครับก็หมายความว่าจะได้เยอะกว่าเดิมซึ่งเยอะกว่าเดิมเท่าไหร่นั้นก็ยังไม่ได้มีการแจ้งเข้ามาแล้วไม่มีการการันตีว่ามันจะพอไหมนะครับเพียงพอไหมสำหรับการอัปเกรดนะครับเพราะยังไงเสียนะครับผมการอัปเกรดข้ามขั้นอย่างเช่นหุ่นนะครับเป็น Mark สองก็ยังต้องใช้ทองอยู่นะครับ การอัปเกรดการเร่งเวลาต่างๆก็ยังต้องใช้ทองอยู่นะครับซึ่งทองนั้นไม่มีในข้อเสนอในการลดราคาแต่มันจะไปอยู่ตรงไหนครับ เติมตรงๆของเกมครับเดี๋ยวพาไปดูเลยฮะ การเติมตรงๆของเกมครับ นี่ฮะ กดดูได้เลยครับ เอออยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนะครับเพื่อนๆดูนี่ครับการเติมทอง นี่ฮะดูทองครับผมราคาทองแต่ละอันเนี่ยบอกได้เลยว่าปวดตับครับผมนะ ปวดตับปวดไตกันเลยทีเดียวครับมันไม่ใช่ถูกๆครับผมพอเสนอถูกๆหายไปครับเหลือแต่นะครับผมผมมั่นใจเลยว่ามันต้องเหลือแต่ตรงนี้แหละเพราะว่าทองมันยังใช้อยู่นะครับถ้าจะโละออกหมดเลยเป็นไปไม่ได้ครับนะนอกจากเปลี่ยนสกุลเงินคือโละเลยนะเขาเรียกว่าล้าง เป็นการล้างเลยนะครับล้างสกุลเงินเลยเนี่ยซึ่งมันในอนาคตเนี่ยไม่รู้นะครับว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับซึ่งการล้างสกุลเงินนะครับ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เดินต่อไม่ได้นะก็คือต้องมีสกุลเงินใหม่มาเลยซึ่งเพื่อนๆคงจะจำได้ดีครับกับการล้าง ไอ้นี่ครับ ชิปครับผมการล้างโดรนครับ การล้างอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะระบบของโดรนครับที่ผ่านมานะทุกคนบอกได้เลยว่าทำให้นะครับเราต้องเปลี่ยนจากการอัพโดรนปกตินะครับเป็นการใช้ เอ่อชิปโดรนนะครับโอ้โหบอกได้เลยไหมเพื่อนๆทุกวันนี้ครับยังไม่มีโดรนเลเวลเต็มกันเลยอะนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยโดรนเลเวลเต็มนี่ไม่มีครับการอัปเกรดโดรนเป็นไปค่อนข้างยาก จึงทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำทุกคนเออเหลื่อมล้ำทางด้านผู้เล่นเนี่ยเป็นอย่างมากนะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับผมแต่ยังไงซะเราก็ต้องสู้ต่อไปครับจะเล่นต่อไม่เล่นต่ออีกเรื่องฮะต้องดูสถานการณ์ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวฮะและผมนี่แหละครับผมจะทำคลิปในการเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเริ่มต้นมาจากสายฟรีนะครับไม่ได้เริ่มต้นมาจากสายเติม เพราะฉะนั้นผมเข้าใจครับว่าสายฟรีนั้นเป็นยังไงนะ นะครับเอาหุ่นยนต์มาขายถูกๆนะครับแต่ต่อไปเราจะอัพข้ามขั้นหรือว่าเราจะทำคนขับให้เก่งขึ้นทำไม่ได้เพราะเราจะต้องติดขัดเรื่องสกุลเงินใหม่มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันเป็นระบบที่เบ็ดเสร็จนะครับมีการวางแผนมาเรียบร้อยแล้วนะว่าเราต้องติดขัดตรงไหนแบ่งแยกยังไงนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะทำอะไรก็ต้องเป็นธุรกิจนะครับต้องได้เงินเข้ามาเพื่อบริหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นก็เรื่องของเขานะครับแต่ผมทำคลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักการเตรียมตัวฮะ เก้าจุดสาม เจอแน่ๆครับต่อไปเรามาดูยานแม่ครับยานแม่ฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โห นะครับคนที่มีป้อมปืนน้อยนะครับลำบากแน่นอนครับเพราะว่าต่อไปการเปลี่ยนป้อมปืนของยานแม่นะครับมันจะทำไม่ได้แล้วถ้าเราจะถอดทิ้งแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือปรับเปลี่ยนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับปืนนั้นจะหายไป นะครับป้อมปืนที่เราเปลี่ยนได้ทุกวันนี้มันจะหายไปนะครับ และยังไม่แน่ใจว่านะครับเมื่อมีการอัปเดตแล้วนะครับป้อมปืนที่อยู่ในคลังเนี่ยจะยังอยู่หรือเปล่านะ ถ้ายังอยู่ก็ถือว่าโชคดีฮะและหลายคนเนี่ยสะสมเอาไว้นะ อะไรก็แล้วแต่ครับ แต่มันก็ยังมีวิธีแก้ครับเออลืมบอกไปว่า เราจะเปลี่ยนทีต้องใช้โทเค็นครับทุกคนนะครับถ้าเราถอดทิ้งไปแล้วหายเลยนะถ้าเกิดเราจะใช้ใหม่เราต้องใช้โทเค็นซึ่งตอนนี้โทเค็นเหลืองนะครับมันก็มีราคาแพงนะทุกคนไม่ใช่ว่ามันหากันง่ายๆครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอฮะผมมองเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับค่อนข้างรุนแรงนะครับผมแล้วก็แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนครับระหว่างสายเติมกับสายฟรีนะเออประมาณนี้เลย ส่วนทางแก้ครับมีแน่นอนครับยานแม่ยังแก้ง่าย <laughs> นะครับยานแม่ยังแก้ง่ายครับเราอยากจะเปลี่ยนปืนใช่ไหมนะครับนี่ผมมองคร่าวๆนะยานแม่เนี่ยเรามีชิ้นส่วนเยอะครับทุกทีเราขายหมดใช่ไหมเที่ยวนี้เราต้องเก็บชิ้นส่วนแล้วทำยานแม่ขึ้นมาให้มีหลายลำอย่างเช่นเราเห็นว่ายานแม่ลำนี้ดีนะครับอยากจะใช้มีสองลำอย่างน้อยมีต้องมีตัวหนึ่งสองลำต้องเผื่อไว้ครับแล้วก็ติดปืนแบบไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะเออเอาปืนที่เรามีเอาปืนเอาปืนที่เรามีติดไว้เลยนะคิดว่าน่าจะเป็นแบบไหนแบบไหนติดเอาไว้เลยครับแล้วคราวนี้เราก็ไม่ต้องถอดอันนี้ก็เป็นทางแก้อีกอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกต่างหากนะครับผมเออเมื่อถึงเวลานั้นแล้วนะถ้าเป็นไปตามที่ผมคิด เราก็จะทำเป็นแบบนั้นนะครับผมก็เตรียมตัวรับแรงปะทะได้เลยนะครับคนที่มีทองเยอะๆตอนนี้ครับจงมุ่งมั่นกับคนขับครับเมื่อถึงเวลานะครับอัปเกรดคนขับรีบอัพครับผมนะเพราะเวลาของการใช้ทองในการอัปเกรดคนขับนั้นเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆถือว่ามาเสริมคุณม่อนแล้วกันนะเพราะว่าคุณม่อนทำคลิปบอกนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะผมก็เป็นการทำคลิปเสริมแล้วกันในฐานะที่เป็นครีเอเตอร์ครับของเกมนะก็เรียกได้ว่าอะไรดีก็บอกว่าดีฮะอะไรที่ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีครับผมก็มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงเหมือนกันนะครับเอออะไรประมาณนี้แหมพูดไปแล้วแหมมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงเนาะฟังดูแล้วคุ้นๆไม่เอาเราจะไม่พูดถึงนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับแล้วมีอะไรเราก็จะมาแก้ไขเราจะต้องก้าวไปด้วยกันเอาอีกแล้วก้าวไปด้วยกันคุ้นๆนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมเราจะก้าวไปด้วยกันครับถ้าตราบใดที่เรายังเล่นเกมนี้อยู่เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วครับผมสู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ปิ้ง mini heart ด้วยไปแล้วครับ